โอ้ เป็นสีรุ้งสีทองเลยเนาะ น้ำถืกแสงแดด จ๊ะเอ๋ ช้างน้อย สวัสดีครับ ครับผม ปกติเป็นคนขี้เล่นครับ วันนี้จะเล่นขี้ <laughs> วันนี้พวกเราจะเล่นขี้ครับ <laughs> นีโม่ นีโม่ครับ ไปเอาขี้ควายก่อนนะ นีโม่นะ เฝ้าบ้านนะ ไปด้วยไหม ไป ไปด้วยกัน ไป <laughs> ถอยก่อน ถอยก่อน 10 ล้อมา สองล้อต้องเบรก <laughs> โอ้ย พี่ดีมมาช่วยงานครับ <laughs> โอ้ย เก่งจังเลย
ไปกลับบ้านแล้ว
นีโม่
หารถพ่อจะกลับบ้านแล้วนะ
นีโม่มาทางนี้ นีโม่
กลับบ้านเราทางนู้นแบบนี้ค่ะ
ไปแล้วลูก เออ สุกไป โอ้ย พี่ดีมเก่งจังเลย อื้อหือ <laughs> เสาไฟฟ้าจ้ะ
ซุกมาพี่ลูก จังซุกเมือเด้อ เออ แม่สิตักขี้ควายใส่
ให้แม่แตนตักขี้ควายใส่ให้
ตักขี้ควายให้แล้วเจ้าจังซุกเมือเฮือนเด้อ
ครับผมกัน
ครับผม
ปั๊บโป้
ควายให้ก่อนแม่ตัก
ห่วงล้อพี่น้องเอ้ย มึงควายเรางามขนาด ควายตัวน้อย ออกมา ออกมา
แล้วไปเกี่ยวหนองมันเท่ากันไกล
เออ มันบ่มาควายไม่เต็มเอาไหม ห้าตัวเดี๋ยวเอา
เอา
เอาตัวไหนลูก เอาตัวไหน
20,000 เขายังบ่ขายเด้อ ตัวดอนนี่เด้อ
ควายไม่เต็มเอาไหม ไม่เต็มไม่ได้ให้เดี๋ยวกันถ้าจะเอาต้องมานอน
50,000มานอนเฝ้าเอาเขาบอกน่ะ ฮะ
กับเถอะแม่คือกันบ่ตัวดำตัวนั้นก็ดี
ตัวเถอะ
เออ
มากระไดวังตรงเสมอนี่
เออพอมึงงามตัวนะ
ขอบคุณครับ พี่ดีมาช่วยอีกแล้วค่ะงึบตึงงึบงึบตึงงึบตึงงึบตึงงึบสวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาติดตามครับ See you กัน
อาชียูก่อน
See you love you ด้วย
อาชียู
love you ด้วย
love you love you อาชียูใหม่อาชียู
<laughs>
เอาแม่พาไปดูหนู
จะเข้าไปนั่งเหรอ <laughs> โอ้ยโต้ยโต้ยโต้ย พี่ดิมจะไปลอยน้ำ จะนั่งตรงนี้ มันจะจมหรือมันจะลอย <laughs> มื้อนี้สิมาอันคาดใสอันแหน่แดงพี่น้อง สิปล่อยแหน่ <laughs> เอาที่สบายใจแล้วครับ ไปขอซื้อแหน่แดงน้ำเพิ่นมาพี่น้อง แหน่แดงมันอืดอืดเนาะสวงนี่ไผ่ก็บ่อยากเลี้ยงมัน ว่าเลี้ยงยากก็แม่นเลี้ยงง่ายก็แม่น เราต้องอัน ประคบประงมเพิ่นอยู่จังซี่ล่ะ สร้างซ่อมบ่อไม้ก็เลย จะทำใหม่ปล่อยใหม่ ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น <laughs> 8 บ่อ นายห้อยมาเฝ้า <laughs> ผู้เฮ็ดหน้าปังกะจูดหน้ากุ๊บขี้ฝนอยู่ย้ายมาใส่แหน่ตัวพี่ตัวใหญ่พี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 ่ ขอบคุณครับ พี่ดีมาช่วยอีกแล้วค่ะ ตัวป่วนตัวป่วน เฮามาคัดเลือกอัน พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะตัวเขียวมันเนาะ ตัวเขียวตัว เอาไปใส่บ่อที่ เฮาต้องแยกพี่น้อง สังเกตบ้างแล้วต้องแยกเพราะว่า แหน่แดงมันเป็น ลุ้นเนาะถ้าตัวใดมันเฒ่ามันก็สีแดงสีตาย เลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ เอาไปปล่อยเนาะ แบบว่า โบก็พร้อม พร้อมทุกบ่อ เฮ็ดงานจน 6 โมงแลงพี่น้อง โอ้ย แหน่แดง บ่อละกำละกำ เพราะว่าบ่ค่อยมีไปซื้อนำเพิ่น เพิ่นก็ได้โลหนึ่งเนาะ เอามาปล่อยเบิ่ง ทันไหม เฮ็ดบ่อไหม แปดบ่อวะติ บ่อละกำละกำ คุณเด้อจ้าที่เข้ามาติดตาม เข้ามารับชม ขอบคุณหลายๆ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า